สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูเลยนะ วันนี้มาพบกันในเกม Black Desert Online นะคะ แล้วเราก็มีกิจกรรมจะมาแนะนำทุกคนนะ เป็นกิจกรรมบางกิจกรรมก็น่ารักน่ารักเลยนะคะ ก็ไปดูกันเลยนะ เริ่มต้นกันด้วยนะคะ ที่กิจกรรม ช่วงเวลาที่การเดินทางในจินตนาการกลายเป็นความจริง บินไปกับลาบินได้นะคะ ถ้าใครเคยเล่นก่อนหน้านี้นะ ก็เขาก็จะมีวันที่เราสามารถเอาลามาบินเล่นได้นะคะ ช่วงเวลาที่การเดินทางในจินตนาการกลายเป็นความจริง บินไปกับลาบินได้ระยะเวลากิจกรรมนะคะ 27 มีนาคม 2568 ถึง 10 เมษายน 2568 หลังหรือก่อนปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะ ลาโดนาดบินได้ ลาทั้งหมดจะเปลี่ยนเป็นลาโดนาดในระยะเวลากิจกรรมนะคะ ขึ้นขี่ลาแล้วกระโดดทวีคูณกับร่อนสู่พื้นดูสิ สามารถซื้อลาได้จากร้านค้าของ NPC นะคะ ผู้ดูแลคอกม้านะ ทุกอาชีพจะสามารถขี่ลาได้นะคะ ก็คือลาโดนาดเนี่ยในระยะเวลาของกิจกรรมนะ งั้นเดี๋ยวเราลองไปขี่เล่นกันดูเลยนะคะ เดี๋ยวเอาม้าตัวนี้ไปฝากก่อนนะ เรามีลาอยู่แล้วนะคะ ก็เอามาเลย เขาก็บอกว่าตอนนี้นะคะ ในระยะเวลาของกิจกรรมนะ ทุกอาชีพจะสามารถขี่ลาได้เลยนะคะ หรือถ้าใครไม่มีนะ ก็เข้าไปที่ร้านค้านะคะ เขาก็จะมี แผ่นแรกม้านะ แต่ข้างหลังนะคะ จะมีคำว่าลานะ ก็สามารถซื้อออกมาได้เลยนะคะ แล้วก็กดลงทะเบียนนะ เราก็จะสามารถขี่เขาได้นี่ไง ไปเลย ก็จะรู้สึกแปลกๆหน่อยนะ ปกติขี่ม้านะ ตอนนี้ไม่ขี่ลานะคะ โดด กดอีลอน แบบนี้เลยนะ มีปีกด้วยนะ ก็ไปขี่เล่นได้เลยนะคะ ในระยะเวลาของกิจกรรมนะ เอาตัวละครตัวไหนมาขี่ก็ได้เลยนะคะ ไม่ได้กำหนดแค่ว่าชายอย่างเดียวนะ มาสู่กิจกรรมต่อไปกันเลยนะคะ กิจกรรมชื่อนะ เนรี่ที่รักสัตว์มาเยือนหมู่บ้านเวเรียอย่างเซอร์ไพรส์นะระยะเวลาของกิจกรรมนะคะ 27 มีนาคม 2568 ถึง 10 เมษายน 2568 หลังหรือก่อนปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะคะ โอ้ สวัสดีนักผจญภัย สัตว์เลี้ยงของท่านเท่จริงๆเลย รู้สึกได้ถึงความรักเลยล่ะ เป็นคำพูดของเนรี่นะคะ เนรี่ที่รักสัตว์จากหมู่บ้านฟอริน มาเยือนหมู่บ้านเวเรียอย่างเซอร์ไพรส์ งั้นเราไปหาเนรี่กันเลยนะคะ เนรี่อยู่ตรงนี้นะ เขาจะอยู่แถวแถวอีกอแบตเตอรี่นะคะ ถ้าใครหาไม่เจอนะเราก็อยู่ตรงหัวมุมตรงนี้เลยนะคะที่มีสัตว์เลี้ยงเยอะๆนะ เราก็กด R คุยกับเขาเลยนะคะสวัสดีนะผจญภัยท่านเองก็มีเจ้าตัวน้อยอยู่ร่วมกัน เยอะทีเดียวเลยลองคุยกับเขาดูนะ มีเจ้าตัวน้อยแสนน่ารักอยู่เยอะเลยนี่ ขอบคุณท่านเองก็อยู่ร่วมกับเจ้าตัวน้อยที่น่ารักเหมือนกันนี่ข้ากำลังคอยดูแลให้ความรักเจ้าตัวน้อยที่หลากหลายแทนเหล่านักผจญภัยที่ไม่มีเวลาเพราะการเดินทางที่แสนยาวนานหากท่านเป็นกังวลว่าจะไม่สามารถร่วมเดินทางกับเจ้าตัวน้อยพวกนี้ในอนาคตได้ทำไมไม่ลองหาครอบครัวใหม่ไปพร้อมๆกับข้าดูล่ะ ถ้าท่านต้องการข้าจะพยายามหาครอบครัวดีๆให้ เขาก็บอกนะคะว่าสามารถได้เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงนะคะรุ่นที่3หรือรุ่นที่4ที่มีอยู่เป็นรางวัลกิจกรรมได้ผ่านการแลกเปลี่ยนพิเศษกับเนลี่นะ ก็ลองกดเลยนะคะแลกเปลี่ยนพิเศษนะอันนี้คือ เขาก็จะขึ้นสัตว์เลี้ยงนะคะที่เรามีนะก็คือรุ่น3กับรุ่น4ทั้งหมดเลยนะคะเท่าที่เราลองดูนะคะก็คือสัตว์เลี้ยงที่เราอยู่ในกลุ่มที่เราเลือกไว้นะคะ1 2 3 4 5เนี่ยเราจะต้องเอากลุ่มของเขาออกก่อนนะแล้วก็ถ้าเรียกใช้อยู่นะคะเราก็ไม่สามารถใช้ได้นะคะคือไม่สามารถแลกเปลี่ยนกับเขาได้นะเราต้องกดฝากก่อนนะคะแล้วก็ต้องกดออกจากกลุ่มก่อนนะเขาถึงจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะก็คือสามารถแลกเปลี่ยนได้นะ เมื่อแลกเปลี่ยนนะคะ สัตว์เลี้ยงรุ่นที่3เรากดแลกเปลี่ยนปุ๊บเราจะได้กล่องเลือกของขวัญแลกเปลี่ยนรุ่นที่3 1อันนะถ้าเราแลกเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงรุ่นที่4นะคะเราจะได้กล่องเลือกของขวัญแลกเปลี่ยนรุ่นที่4 1อันและเราจะได้กิจกรรมหลักฐานการแลกเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงนะคะ1อัน สำคัญนะคะเมื่อเรากดนะจะขึ้นคำว่าแจ้งเตือนนะคะต้องการแลกเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงที่เลือกเป็นไอเทมหรือไม่นะไม่สามารถกู้คืนสัตว์เลี้ยงที่แลกเปลี่ยนได้แล้วนะคะถ้าไม่สามารถกู้คืนสัตว์เลี้ยงที่แลกเปลี่ยนไปแล้วได้นะจึงขอให้ท่านเลือกอย่างรอบคอบด้วยนะคะเมื่อเปิดกล่องเลือกที่ได้รับจากการแลกเปลี่ยนจะสามารถเลือกไอเทมต่อไปนี้ได้1อันนะ คิดให้ดีก่อนแลกนะคะย้อนกลับไม่ได้แล้วนะถ้าแลกไปแล้วนะคะ กล่องเลือกของขวัญแลกเปลี่ยนรุ่นที่3นะไอเทมนะคะเขาก็จะมี ห่อสารพัดประโยชน์นะคะ15วัน1อันใบแลกเปลี่ยนทักษะสัตว์เลี้ยง4อันใบเปลี่ยนรูปลักษณะสัตว์เลี้ยง4อันใบเปลี่ยนทักษะพาหนะ4อันลูกแก้วของ TR 4อันนะคะซึ่งสามารถเลือกได้1ในนี้นะคะเพียง1ชิ้นเท่านั้นนะ ต่อไปนะคะ กล่องเลือกของขวัญแลกเปลี่ยนรุ่นที่4ไอเทมที่เราได้จะมีแพ็กเกจพลอยแห่งโอมุน20วัน1อันหินครอนนะคะ700อันความทรงจำของช่าง100อันกล่องเลือกใบสัญญาจ้างสาวรับใช้นะคะ2อันใบเปลี่ยนทักษะสัตว์เลี้ยงนะคะ10อันนะเราก็สามารถเลือกได้แค่1ในนี้เท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะเราสามารถนำหลักฐานการแลกเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงนะที่สามารถรับได้จากการแลกเปลี่ยนรุ่นที่4นะคะไปแลกเปลี่ยนเป็นไอเทมนะผ่านทาง UI รวมทรัพย์สินนะคะก็คือข้างบนนี้นะ ก็คือตัวนี้นะคะ กิจกรรมหลักฐานการแลกเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงนะ ไอเทมที่แลกได้นะคะ ก็จะมีกล่องเลือกฉายาสัตว์เลี้ยงนะ ใช้เหรียญตราทั้งหมด 2 อัน ได้ตระกูลละ 2 ครั้ง คูปองลดราคาหมวดสัตว์เลี้ยงนะคะ 50% เหรียญตราที่ใช้ก็ 2 อัน จำนวนที่แลกเปลี่ยนได้ตระกูลละ 2 ครั้ง กิจกรรมกล่องเลือกรับชุดพรีเมียมนะคะ 1 อัน จำนวนเหรียญตราที่ใช้ 2 อัน ตระกูลละ 2 ครั้ง นักเวทก๊อปปี้นะคะ เหรียญตราที่ใช้ 1 อัน ตระกูลละ 10 ครั้งนะ อันสุดท้ายนะคะ หินครอน 100 อัน เหรียญตราที่ใช้ 1 อันนะคะ แลกเปลี่ยนได้ตลอดเลยนะ เมื่อเปิดกล่องเลือกฉายาสัตว์เลี้ยง จะสามารถรับฉายาได้ดังต่อไปนี้นะคะ ฉายาก็จะมี บ๊อกบ๊อกเมียวเมียวน่าเอ็นดู น่ารัก เจ้าก้อนขนนะคะ ก็แล้วแต่เราเลยนะว่า เราจะเลือกแบบไหนนะคะ หรือว่าเราจะแลกไม่แลกก็แล้วแต่เราเลยนะ ต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการตกแต่งคฤหาสน์นะคะ กิจกรรมชื่อดอกไม้บานในฤดูใบไม้ผลิทิวลิป 6 สีมาเยือนคฤหาสน์แล้วนะคะ ระยะเวลาของกิจกรรมนะ 27 มีนาคม 2568 ถึง 10 เมษายน 2568 หลังหรือก่อนปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะคะ ดอกทิวลิปหลากหลายชนิดมาเยือนคฤหาสน์อย่างสวยงามแล้ว ท่านนักผจญภัยชอบดอกทิวลิปไหมคะ ข้าเตรียมดอกทิวลิปสวยๆไว้1ช่อเพื่อให้ท่านนำไปปลูกที่ลานได้ด้วยล่ะ ลองตกแต่งลานบ้านของท่านด้วยทิวลิป6สีดูดีไหมคะ ข้าจะรอท่านอยู่ที่หน้าคฤหาสน์นะคะ ลองไปหานักขายทิวลิป3คนที่ปรากฏตัวขึ้นหน้าคฤหาสน์ดูสิ ตั้งแต่ชิมฮยางแจไปจนถึงคฤหาสน์แห่งสิงโตแผงคอสีฟ้าและไฮยอนลกดังนะ นักขายทิวลิป3คนกำลังรอนักผจญภัยอยู่หน้าคฤหาสน์แต่ละแห่งท่านสามารถซื้อทิวลิป6สีสวยๆแต่ละชนิดนะคะ ได้ในราคา 10,000 silver นะ ก็คือด้านหน้าคฤหาสน์แห่งสิงโตแผงคอสีฟ้านะคะ จะมีนักขายกิจกรรมชื่อลาล่าอยู่นะ ก็คือคนที่อยู่ด้านหลังเรานะคะ ถ้าเป็นด้านหน้าชิมฮยางแจจะเป็นนักขายกิจกรรมโนรอง ถ้าเป็นด้านหน้าไฮยอนลกดังนะคะ จะเป็นนักขายกิจกรรมเด็กสาวรับใช้วังหลวงนะ ซึ่งดอกทิวลิป6ชนิดนี้นะคะ สามารถตกแต่งได้แค่คฤหาสน์เท่านั้นนะ รายการสินค้านะคะ ที่เราสามารถนำไปตกแต่งคฤหาสน์ได้นะคะ ก็ไปคุยกับเขาเลยนะ จับมือกันไปกินทั้งของอร่อยๆ ทั้งชมสิ่งที่สวยงาม แล้วเล่นด้วยกันพร้อมกับมีเพื่อนเยอะๆเลย สินค้าที่ขายนะคะ จะมีกิจกรรมคฤหาสน์ทิวลิปสีชมพู กิจกรรมคฤหาสน์ทิวลิปสีส้ม กิจกรรมคฤหาสน์ทิวลิปสีเหลือง กิจกรรมคฤหาสน์ทิวลิปสีม่วง กิจกรรมคฤหาสน์ทิวลิปสีแดง และกิจกรรมคฤหาสน์ทิวลิปสีขาวนะคะ ทุกสีเลยนะในราคา 10,000 silver นะคะ ดอกทิวลิปนะคะคือเครื่องเรือนที่ใช้ได้ในคฤหาสน์นะคะแล้วสามารถซื้อได้แค่ในระยะเวลาของกิจกรรมเท่านั้นนะหลังจากนี้ก็จะไม่มีขายแล้วนะคะ ต่อไปนะทริปนะคะดอกทิวลิปบานสะพรั่งไปทั่วเวเรียจนถึงไฮเดลเลยนะดอกทิวลิปบานไปทุกที่จนบรรยากาศของฤดูใบไม้ผลิส่งไปถึงนอกคฤหาสน์ได้ยินว่าเนินเขาเฟลเม่เป็นสถานที่โด่งดังของดอกทิวลิปเลยนะคะเราไปถ่ายรูปเก็บเป็นความทรงจำกันหน่อยดีไหมคะ ซึ่งในเว็บนะคะเขาก็จะมีตำแหน่งบอกเรานะมีเนินเขาเฟลเม่นะคะบางตำแหน่งของเส้นทางที่หมู่บ้านเวเลียไปยังเมืองหลวงไฮเดลบางตำแหน่งของเส้นทางจากเมืองหลวงไฮเดลนะคะไปคาวเพออนนะแล้วก็บางตำแหน่งของริมแม่น้ำใกล้เคียงกับเมืองหลวงไฮเดลนะคะ ก็จะมีทิวลิปนะคะขึ้นอยู่ระหว่างสองข้างทางเลยนะซึ่งตอนที่เราผ่านมานะคะก็จะมีอยู่นะงั้นเดี๋ยว เราก็จะมีภาพมาให้ดูนะคะเป็นบางที่นะ เต็มไปหมดเลยนะคะสองข้างทางนะสามารถไปถ่ายรูปกันได้เลยนะคะ เรา เปล่า ไงเนินเขาเฟลเม่นะคะอยู่เต็มเลยนะ สวยมากเลยนะคะ มาถ่ายรูปเล่นไว้เป็นความทรงจำก็ได้นะ เพราะว่าในอนาคตก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะมีแบบนี้อีกหรือเปล่านะคะเหมือนช่วงเทศกาลวาเลนไทน์นะคะที่เคยมีดอกไม้เนาะพอตอนหลังมาก็ไม่มีแล้วนะคะ ต่อไปนะกิจกรรมนะคะคอสเพย์วัน April Fool อย่างสร้างสรรค์ โดยในเว็บไซต์นะคะเขาก็มีตัวอย่างให้เรานะก็คือมีนักผจญภัยนะคะที่แต่งคอสเพย์นะเลียนแบบพาพุนะคะแล้วก็นาคนะคะ สามารถเข้ามาดูตัวอย่างได้เลยนะคะท่านนักผจญภัยถึงตาของท่านแล้วล่ะไม่ว่าจะคอสเพย์ในเกมหรือคอสเพย์ในชีวิตจริงก็ได้หมดเลยเพราะสวรรค์ที่ถูกซ่อนอยู่ท่ามกลางฝูงชนนี่คือเวทีที่ท่านจะได้ส่องแสงออกมานะคะระยะเวลากิจกรรมนะ 27 มีนาคม 2568 ถึง 6 เมษายน 2568 นะคะเวลา 4 ทุ่ม 59 นาทีนะคะเวลาไทยนะ ซึ่งเขามีเป้าหมายนะคะให้เราเลือกนะคะ1คนแล้วทำการคอสเพย์นะก็จะเป็น 1. เผ่าพาพุนะคะตามหาพาพุที่ท่านต้องการคอสเพย์ในโลก Black Desert 2. เผ่านาคนะคะตามหานาคที่ท่านต้องการคอสเพย์ในโลก Black Desert 3. นะคะเผ่ากรอบบินตามหากรอบบินที่ท่านต้องการคอสเพย์ในโลก Black Desert นะคะและข้อ 4 นะจาเลตที่กำลังโมโหอยู่นะคะ โดยมีการนะคะเขียนบอกเลยนะว่าเหมือนอันนี้จะโดนเพิ่มเข้ามาด้วยลายมือชุ่ยๆเลยแฮะ ไม่รู้เลยค่ะว่าใครเป็นคนเขียน กิจกรรมนะคะ ไม่ว่าจะคอสเพย์ด้วยตัวละครในเกมหรือคอสเพย์ในชีวิตจริงก็ได้ทั้งนั้น กรุณาส่งผลงานด้วยวิธีดังต่อไปนี้เลยนะคะ ให้ถ่ายภาพ screenshot คนที่ท่านอยากคอสเพย์สามารถคอสเพย์ด้วยตัวละครในเกมหรือในชีวิตจริงก็ได้ ถ่าย screenshot นะคะ หรือถ่ายภาพออกมาหลังจากคอสเพย์นะ จากนั้นนะคะ อัปโหลดภาพนะคะ ในเว็บไซต์ของเว็บไซต์ทางการในหมวด Screenshot และวิดีโอจำเป็นต้องใส่คำนำหน้าหัวข้อโพสต์นะคะว่าท้าทายวัน April Fool นะคะ ซึ่งจำเป็นนะ รางวัลเข้าร่วมนะคะ นักผจญภัยที่คุณสมบัติตรงกับการสมัครจะสามารถรับรางวัลได้ทั้งหมดเลยนะคะ จะได้กิจกรรมกล่องเลือกรับน่าสงสัย และกิจกรรมกล่องช่วยเสริมประสิทธิภาพการดำรงชีวิต 3 ราชาแห่งการคอสเพย์สุด create นะคะ มอบให้แก่นักผจญภัยที่ถูกเลือกจำนวน 5 ท่านนะ จะได้กิจกรรมกล่องสลับชุด 1 นะคะ กล่องสลับชุดก็คือ กล่องที่เขาแจกชุดที่สลับตัวละครกันนะคะ เราสามารถเข้าไปดูได้นะในเว็บไซต์ก็มีบอกอยู่นะคะว่าตัวละครเรานะคะจะสลับกับอาชีพไหนของในเกมนะคะ สามารถไปดูได้เลยนะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมนะคะที่เรามองว่ามันก็น่ารักดีนะ แล้วก็ ทุกคนก็สามารถเข้าร่วมได้นะคะ ก็ลองไปทำกันดูนะ ส่วนคอสเพย์ก็แล้วแต่เลยนะคะว่าจะยังไงนะ แต่ว่าในความรู้สึกเราก็ สิ่งที่น่ารักที่สุดในกิจกรรมที่เราพูดไปทั้งหมดก็คือลาโดนาดนะคะ <laughs> เพราะว่าเราเคยเล่นเนาะในสมัยก่อนนะ ในสมัยก่อนหน้านี้นะ เราก็เอามาขี่เล่นนะคะ ก็สนุกดีนะ แล้วก็ screenshot เก็บไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราไม่คิดว่าเขาจะเอากลับมาอีกนะคะ ก็เอากลับมาก็ดีเหมือนกันนะคะ ก็มาล้อเลียนเนาะ ล้อเลียนตัวที่เรากำลังขี่อยู่นี่เลยนะคะ งั้นเดี๋ยวถ้ามีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจอีกเราจะมาบอกทุกคนนะคะ แล้วก็กิจกรรมทั้งหมดเราก็จะแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมเลยนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะ เพื่อ ความละเอียดของตัวกิจกรรมนะคะ งั้นเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้เราไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย